สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ Men of War สอง กับเนื้อเรื่องฝ่าย ยู เอส เอ วันนี้เสนอเป็นตอนจบนะครับ ตอนที่ หก มีการซุ่มโจมตีขบวนคอนวอยของเยอรมันนะฮะ สงครามเริ่มขึ้นแล้ว งั้นสินะ
I hear fighting.
ได้ยินเสียง การต่อสู้เหมือนกัปตันจะไม่รอพวกเราเลยครับ
Captain decided not to wait for us. Forward! Let's help our guys handle the Krauts.
มุ่งหน้า ไปไปหาพวกเขา ไปช่วยพวกเขาจากเงื้อมือ
We've got a lot more work to do.
พวกเยอรมันตามนั้นเดี๋ยวเอาหน่วยทหารผ่านศึก Sapper เราแล้ว ก็ squad with ปืน
Sir, your troops are ready and waiting.
กลนะครับ เดี๋ยวไปที่หมู่บ้านไว้เลยทางขวา
Got it, sir.
ส่วนหน่วยยัน เกราะเชอร์แมนนะครับ
We're moving.
เอ็ม สี่ เอ สาม ไปตั้งกองสองนะฮะที่บริเวณข้างล่างสะพาน แล้วก็ตัว
Understood.
Thunderbolt เรานะ ครับอี
Show 'em who's boss.
ซี เอ็กซ์จะ control เองครับผม สงครามมัน ปะทุขึ้นไวมากๆแล้วนะและเหมือนหน่วยซุ่มโจมตีเราจะเพลี่ยงพล้ำหรือเปล่านะเพราะว่าตายกันเกลื่อนเลยนะครับ มีคนยิงสวนมาหาเราด้วยจากหมู่บ้านไฟ อุ้ย <laughs> เดี๋ยวกระสุนดอกเดียวมันระเบิดได้ขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยผมจะป่าเถื่อนเกินไปแล้วนะครับ นึกว่ายิง cluster bomb ออกจากปากกระบอกปืนเชอร์แมน อี ซี เอ็กซ์ เรานะครับ แต่จริงๆไม่ใช่หรอกมันคือตัวถังระเบิดที่วางเอาไว้ในหมู่บ้านนะครับ เหมือนถังเก็บพวกเชื้อเพลิงอะไรของเยอรมันแบบนั้นนะฮะ มานะครับ เหลือเพียงแค่ไม่กี่ตัวสองตัวที่เป็นปัจจัยเสี่ยงในการต่อต้านเชอร์แมนครับ แต่ฝ่ายเราก็ล้อมซ้ายล้อมขวาคงจะลุกมาทำอะไรยาก ขึ้น
You're right on time.
Mission complete ฮะ
Those Krauts are tougher than I thought.
คุณมา พอดีเลย ไอ้พวกเยอรมันมีมากกว่าที่คิดเอาไว้อีกครับ
You should have waited for us.
ใช่ คุณ ควรรอเราก่อนนะ
You're taking a pointless risk, Captain.
กัปตันคุณเสี่ยงภัยมากๆ
What's the situation in this shithole?
แต่จะว่าไป สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง บ้าง
The enemy's taken every bridge across the river.
ไอ้พวก เยอรมันยึดสะพานไปหมดแล้วนะ
Their columns are scurrying away like mice from a sinking ship.
ครับมัน เหมือนพวก ขบวนหนูที่แตกออก จากเรือที่กำลังจมเลย
They were mice, Captain. No one would call the U S Army to deal with
ถ้ามันเหมือน หนูแล้วก็ กัปตันก็คงไม่มีใครเรียกสหรัฐอเมริกา
as our goddamn boss.
เข้าช่วยสงครามนี้ หรอกฮะ
Randy's right. We're screwed.
ใช่จ่าแลนดี้พูดถูกแล้ว
We must take back the bridges at any
ไม่ว่าอย่างไร ก็ตามเราควรจะต้องเอาสะพานคืนฮะ เกม save ให้อัตโนมัติด้วย
cost.
สะพาน โอ้โห แล้วสะพานนี่เหมือนจะมีกี่จุดเนี่ย เอ่อ มีสะพานฝั่งตรงกลางนะครับ อันนี้ แล้วก็สะพานฝั่งทางตอนเหนือ แล้วก็ตอนใต้นะครับ อีกหนึ่งภารกิจคือกำจัดตัว King เอ้ย <laughs> King Tiger เฉย เป็นแค่ Tiger นะครับ ตำแหน่งกลางของสะพาน อย่าไปเผชิญหน้ากับ Tiger ตรงกลางก่อนนะฮะ
I see a group of the hearses Americans use for tanks.
Gun Layer ผมเห็นกลุ่มรถถังอเมริกา มุ่งหน้ามาแล้ว
Herr Oberst is going to be jealous of the five brand new Shermans I'm about
เตรียมความพร้อม ผู้ การต้องอิจฉาเราครับ เพราะเราอ่ะ จะสลักชื่อเราลงใส่เชอร์แมนทั้งห้านั่นนะ เอาว่ะ มันมันมีความอยากได้เอ่อลาภยศสรรเสริญงั้นสินะ <laughs> ได้เลย ก็เดี๋ยวเราจะไปหามันนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ไหน นี่เปล่า รถผู้การ อุ้ย โอ้โห อะไรยิงมาว่าปืนใหญ่หรือเปล่า ตรงจุดนี้ครับ สองกระบอกเลย ชัดเจนเลยว่าใช่ ต้องมีการยิงสวนกลับมาบ้างแล้วนะ ขยับเข้าตำแหน่งกระสุนหัวระเบิดเตรียมพร้อม shot over หนึ่งนัดคือรู้เรื่องเลยนะครับผม มันแตกใส่เพื่อนพ้องมันด้วยนะครับ แต่เราเองก็สูญเสียเสีย gunner ไปหนึ่งคนจาก Thunderbolt นะ งั้นก็ตามนั้นครับ แต่อย่าเพิ่งดีใจคุณผู้ชม มันยังไม่จบหรอกครับ นี่ก็แค่ส่วนของน้ำจิ้มน้ำจิ้มไม่เฉยจากการยิงปืนใหญ่ฝ่ายเขา คาดว่าต้องมีอีกแน่นอนนะครับ เรามาตึงกำลังที่หมู่บ้านไว้ก่อนดีกว่า ก็กลายเป็นเราเข้าสะพานกลางเฉยเลยนะฮะ โอเคเชอร์แมนประจำจุดเอาไว้ เชอร์แมนที่เหลือตามไปครับยังมีคนอยู่ในบ้านด้วยหลงเหลืองั้นเหรองั้นต้องจัดด้วยฟอสฟอรัสครับความร้อนสูงหน่อยยิงทีเดียวหายหมดบ้านมียานเกาะฝั่งมันออกมาจากตัวบ้านนะครับนั่นไง เอาละนะ shot over โอ้โห ทีเดียวที่ไฟลุกท่วมเลยนะครับใส่เจอโดนยิงใส่กระสุนมานะฮะในบ้านก็หมดแล้วนะครับ มี เอ็ม จี เอ็ม จี ตายหมดครับโอ้โหด้วยกระสุนฟอสฟอรัสนะครับส่งผลให้ตอนนี้ศัตรูนี่แห้งแบบแห้งไปเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวแยกไปปฏิบัติหน้าที่ต่อดีกว่านะครับเชอร์แมนกลุ่มเชอร์แมนไปทางฝั่งสะพานเหนือทหารราบเตรียมตัวไปสะพานขวานะครับคือตอนใต้นั่นเองต้องไปหาไทเกอร์ให้ได้ครับแต่การฆ่าไทเกอร์นี่เป็นอะไรที่ น่าจะท้าทายความสามารถมากๆนะอุ้ยเชอร์แมนข้างหน้ายิงใครตายวะเนี่ย แจ๋วมากเพื่อนนายตาโคตรดีครับ เอ ไอ มันคำนวณได้ดีมากๆไม่เหมือนการบังคับเองของเรานี่เราไม่ค่อยเห็นใครนะฮะ ขอให้เจอไทเกอร์ขอให้เจอไทเกอร์กระสุนเจาะเกราะเราเตรียมพร้อมมาดีกว่าโอกาสในการเจอไทเกอร์ก็มีสูงเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่เกมมันบอกว่าอยู่ตรงกลางใช่ไหมพอเรามากลางก็ไม่มีใครเห็นใครเลยนะฮะใช่ไหมมันเงียบมากๆเฮ้ยเจอยานเกราะว่ะนั่นครับเป็นแพนเซอร์นะแพนเซอร์สี่ ยิงเข้าไปครับโอ้โหพ้นโหลดกระสุนตายพี่แกขยับเขยื้อนทันที หาเป้าหมายอยู่ละสิ เอ้ย ยิงไม่ได้ครับเมื่อกี้เหมือนกระสุนนี่ฉลับออกไปนะโหลดในสี่วิครับคันอื่นเชอร์แมนไม่ยอมยิงช่วยด้วย สวยละงานนี้ เออ โอ้ เจอแล้วมันอยู่นี่ฮะ ตายไส้เบือกเอ้ย เคพวกเราบรรดาแก๊งเชอร์แมนครับโปรดทราบเรามาตรึงตรงเส้นทางนี้เอาไว้ก่อนมาทหารราบสะพานใต้ครับมาเจอกับมหากาพย์นะไทเกอร์ <laughs> ที่สุดก็เจอก็นึกว่าจะไปอยู่ไหนได้นะก็เป็นการตีแล้วว่าอยู่นี้แน่นอนมีปืนต่อต้านยานเกราะหนึ่งกระบอกนะครับเราก็จะเอาต่อต้านยานเกราะนี่แหละมาใช้ยิงมานั่นเองนะขอสองคนก็พอนะครับพี่แกกำลังหันหลังอยู่ด้วยนี่คือโอกาสดีในการยิงเจาะเกราะเข้าไปครับกำลังหันมาแล้ว โดนครับโดนเข้าเกาะข้างผู้บัญชาการมันตายเลยนะแต่เหมือนว่า damage ไม่หนักพอครับต้องมีอีกหนึ่งชุดอะ อุ้ยสะดุดครับพลขับตายสภาวะช็อกเกิดขึ้นหาตำแหน่งใหม่มาขับแทนที่นะ อีกที อุ้ย driver ตายอีกหนึ่งครับก็เหลือสุดท้ายนี่แพ็คสี่สิบยิงเจาะเกาะได้เว้ย <laughs> ที่เก็บกระสุนโดนครับตายเลยแล้วมีปืนต่อต้านเกาะอีกกระบอกยิงเข้ามาครับจ่าถามว่าคุณอยากพูดอะไรหน่อยไหม ก็อาจจะพูดว่านายทหารเยอรมันบนยานเกาะใหญ่คันนั้นอาจจะพูดโอเวอร์ไปหน่อยในบางครั้งนะ และก็ตอนนี้แนวหน้าเคลียร์แล้วนะครับทว่าไวน์ฝรั่งเศสยังไม่สามารถดื่มกินได้ในตอนนี้รอไปก่อน ไอ้พวกเยอรมันยังไม่รู้ว่า วันนี้จะเป็นวันที่เลวร้ายสำหรับพวกมันมากๆเลยครับผม ผู้หมวดยานเกาะพิฆาตของผมมันจะไปร่วมกับคุณ
Yes, sir.
ทำให้เรามีโอกาสชนะมาก ขึ้น
Target all three bridges then.
รับทราบครับ การสามสะพานจนกว่ากองร้อยจะมาถึง
We're awaiting company. Should I maybe just friggin' rig 'em?
แล้วก็จะเล่นตุดมันเลยใช่ไหม ให้มันเละไปเลยอะ
Rigging's fine too. Makes sense.
เอาให้มันเละเอเหรอ
Of liberty.
ก็ดูฟังดูเหตุผลดิ <laughs> ฟังดูมีเหตุผลดิ <laughs> จริงไอ้ Ringingz นี่มันมันหลายความหมายมากนะ แต่ในบริบทนี้คงจะเป็นแบบว่าเอาให้เละตุ้มเป๊ะเลยละมั้งครับ เมื่อกองร้อยมาถึงนะฮะ โอเค ภารกิจคือป้องกันสามสะพานนะครับ ให้เราจัดแนวรบก่อน ศัตรูจะมาในเวลาสองนาที สามจุดเลย ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเชอร์แมนนะฮะกันตรงจุดนี้ เอ่อ สัญญาณของ reinforcement มาครับผู้ชมอุ้ยของใหม่ที่เขาบอกไง Wolverine ครับ เอ็ม สิบ Wolverine Tank Destroyer นะฮะให้มาสองคันเลยครับ เราก็จะเอาสองคันนี้เดี๋ยวไปประจำแนวกลางดีกว่า เพราะแนวกลางนี่ก็ไม่ได้มีไข่ใช่ไหมเรามีแค่ทหารราบนะฮะอาจจะป้องกันพวก enemy ไม่ไหว reinforcement ที่บ้านมีบาซูก้า Grenadier อีกสี่คนนะครับ นี่หน่วยล่ายานเกราะนี่หว่า ไม่พอมีวิลลี่เอทีด้วย รถจิ๊บยิงบาซูก้าครับ <laughs> เอาขึ้นแนวหน้ามาเลย เดี๋ยวไปสมทบแนวขวา แนวขวาก็มีแค่ เอ ที กับทหารราบบางส่วน อ่ะ ระหว่างนี้ก็ต้องรอต่อไปครับผม เหลือเวลาสามวิครับศัตรูจะปรากฏตัวนะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะมาสามแนวรวดหรือเปล่าหรือจะมา
I don't see any guards at the bridges.
เฮ้ย เจอแล้ว
Something's wrong. Hauptmann Weiss was supposed to wait for us here, but we can't stop.
เขาบอกว่ามี บางอย่างผิดพลาด หรือเปล่านะครับ เพราะไม่ได้มีใครกันสะพานให้เลยแต่เราคงไม่สามารถหยุดได้
Herr Oberst orders were clear.
เพราะว่านี่คือคำ สั่งของผู้การนะ
Cross over using these bridges.
ครับ ต้องมุ่งหน้าไปต่อ
Good soldiers follow the orders they're given.
มุ่งหน้ามาก็มาเจอกับเราอย่างนี้ยังไงล่ะฮะ
Forward!
ทุกคนตามมา เอ้ย fire <laughs> ไอตัวฮัมมันสเต็มเลอร์นี่พลาดสองรอบแล้วเนี่ย รอบแรกก็มั่นใจเกินใช้ Tiger ไง แต่ก็ฆ่าเราไม่ได้เลยสักคันนะครับ แต่มารอบนี้ก็ยังเอาทหารวิ่งมาหาเราอีกอะแบบบ้าๆโอเค กันได้ครับ กันได้สบายๆเลยนะ และนี่ครับแนวซ้ายคือเส้นทางบุกเยอรมันต่อไปนะแพนเซอร์สี่เจอเชอร์แมนครับ มาแล้วปรากฏตัวแล้ว โอ้ยิงใส่พลขับเราตายไปหนึ่งคนเลยเจาะเกราะเข้ามาหาเราด้วยแพนเซอร์สี่สะอึกไปแล้วก็แตกนะครับ มาสามคัน เหลือรุ่นเสริมเกราะหนึ่งคันแล้ว อย่าให้มันยิงได้ เอามันก่อน เออโอ้โห เจอยิงทีนี่กระบงกระเบื้องหลุดหมดเลย <laughs> น่าสงสารมาก จากรุ่น Up S นะครับกลายเป็นรุ่น Up G ธรรมดาซะงั้นน่ะ งงเลยสามคันเจ๊งหมดแล้วนะครับผม ก็คิดว่าน่าจะมาสามสะพานละมั้งครับ เหนือกลางใต้ ขาดสะพานใต้ที่ยังไม่ได้มา งั้นผมจะเอาหน่วยยานเกราะทั้งหมดที่มีตอนนี้ไปสะพานใต้ครับ ไปตั้งรับรอเอาไว้ ไปเลยครับพวกเราวูล์ฟเวอรีนก็ไปด้วย เฮ้ยเหมือนเราคิดผิดถนัดคุณผู้ชม มันมันมาตรงกลางวูล์ฟเวอรีนเป้าหมายในคือแพนเทอร์ข้างหน้า เอ็ม สี่ กับเชอร์แมนยิง <laughs> มัน heavy tank แล้วอะไม่ใช่แค่ medium tank ธรรมดาครับ คันหน้าสุดของแพนเทอร์พังไป อีกคันตรงกลาง โอ้ยเวยเลย ด้านขวามือเรา เอ็ม สี่ เอ สาม รับเคราะห์ไปครับ ปืนหน้าพังไปละ แพนเทอร์ โอ้เป็นไฟอ่ะ วู้
Lieutenant Stammler, come in.
มัน เหยียบตัวไดนาไมต์พังไปครับ
Combat on your end.
หมวดสตัมเลอร์ ได้ยินว่าการต่อสู้จบแล้วคุณทลายวงล้อมได้ไหม
Herr The dastardly Americans set up an ambush.
เออผู้การครับ ไอ้พวกอเมริกามันขี้ขลาดตาขาวมากซุ่มโจมตี
Killed Hauptmann Weiss.
เรา มันฆ่าฮัมมันไวส์ตายไป
Never thought of turning around and not exposing your tanks to enemy cannons?
เอาแล้วทำไมคุณไม่หันหลังถอย มาเปิดตำแหน่งให้ปืนใหญ่ศัตรูยิงใส่ทำไมอ่ะ
But Herr Oberst, German tanks are the best.
แต่ผู้ การรถถังของเยอรมันคือที่สุดของที่สุดนะไอ้พวกอเมริกา
They're invincible. The Americans must be using our own captured material.
มันต้องยึด ยุทโธปกรณ์เราไปใช้งานต่อแน่นอนเลย
Oh,
โอ้สตัมเลอร์ ระหว่างคุณกับผมเนี่ย คุณนี่โง่มากๆเลยนะ
I'm expecting you at my H Q at once.
ผมจะรอคุณ ที่ฐานบัญชาการใหญ่แล้ว กัน มาพบผมด่วนเลยครับ <laughs> งานงอกแล้วมึงส ตัมเลอร์
Krauts have dug in solidly inside the town.
อันนี้หมวดเขายังครับ เยอรมันวางทหารหนาแน่น
We need the devil himself on our side if we want to knock them out.
มากในเขตพื้นที่เมืองต้อง ให้ปีศาจอยู่กับเรา อ่ะจึงจะสามารถน็อกเอามันได้
I've called for reinforcements from the artillery company, Lieutenant.
ผมจะเรียกกำลังเสริมจากกองร้อยปืนใหญ่แล้วกันนะ
Artillery? That's a devil of sorts.
ปืนใหญ่อะนั่นแหละปีศาจ ใช
Will do, sir.
่ เดี๋ยวทัพเสริมจะมาในอีกเวลา ยี่สิบ วินะครับ เราก็รอให้ทัพเสริมมาก่อนแล้วก็ขยับตูดแล้วกัน สิบ วิหน่วยปืนใหญ่จะมานะครับ แต่ก็มีภารกิจใหม่ให้เราด้วยก็คือ ยึดวิลล่า ยึดฟาร์ม เจาะแนวรบ แล้วก็ไปยึดตัวกังหันลมนะครับ ทางขวามือจะมีกังหันลมอยู่ไง เราจะไปก่อนเลยครับ อันนี้คือมันว่างจัดอะกว่าจะมาก็นาน เฮ้ย อะไรวะน่ะ จัดแพนเทอร์เฉยเลย เอาว่ะพลโหลดตายพลขับตาย มันต้องล็อกเป้าก่อนใช่ไหม ยิงทันทีไม่ได้ ยิงทันทีไม่ได้ <laughs> โอ้ ตกใจหมดเลย น้ำมันเราก็ใกล้หมดแล้วเนี่ย เอาจริงคุณผู้ชมแบบนี้มันก็ต้องมีการดูดน้ำมันมาใช้ก่อนแล้วนะครับ ผมว่ามันต้องส่งพลขับหนึ่งคนออกไป เอาส่งหนึ่งคนไม่พอนี่ไปหมดเลย ขอเอาเติมเชื้อเพลิงหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าผมนั้นหมดแล้ว เชื้อเพลิงเชื้อเพลิง ดูด <laughs> ดูดมากรอก่อน มันไม่มีจริงๆอ่ะ เอานี่ไง พอดีเลย มาแล้วครับ ปืนใหญ่เรากี่กระบอกเนี่ยสามกระบอกครับสวัสดีครับ งั้นก็จะเอาปืนใหญ่ทั้งหมดนั้นขึ้นแนวหน้ามาตรงตำแหน่งของ Thunderbolt เลย คนที่เหลือเรานะครับ อันนี้ขยับขึ้นมาข้างหน้าให้หมดด้วย ด้านหลังมีอีกนะครับ ก็คืออะไรเนี่ย เชอร์แมนซิปโป้ซิปโป้ เอ็ม สี่ เอ สาม นะครับ รุ่นที่สามารถอะไรนะ ปล่อยปืนไฟได้ไง มาตรงกลางเลย มีอีกหนึ่งก็คือตัว ร้อยห้า ร้อยห้า จากภารกิจแรกปะเนี่ยจำได้ไหมลายนี้คุณผู้ชม ไม่ใช่นะ พวกเรา ล้อมกังหันมันเลย มา เพื่อนเราเองก็มาบุกเหมือนกันคุณผู้ชม เพื่อนตอนนี้เผชิญหน้ากับตัว Jagdpanther อยู่นะครับ โอ้ย เหมือนจะไม่ไหวครับ เจอยิงทะลงทะลุนี่ตายหมดเลยอะ จากข้างหลังเห็นบอมบาอยู่หนึ่งคันครับ บอมบาน่าจะเจาะก่อตัว Jagdpanther จากข้างหลังได้สบายๆด้วยครับผม เราเครื่องยนต์ไวน่าจะวนไปได้ง่ายๆ อ้าวมันรู้ตัวแล้วมันรู้ตัวแล้ว มันขยับหนีเลยอะ เจอบอมบา บอมบาแตกพร้อมกังหันลม <laughs> สะใจเว้ย มีอีกไหมอะแพนเทอร์อยู่นี่ เกาะข้างเลยครับ engine พังขยับต่อไม่ได้ เฮ้ยทำไมมันเลี้ยวมาทางนี้วะ <laughs> เลี้ยวมาทางนี้เฉยเลย บรรจุพร้อม แล้วตายก่อนนะครับ ทางฝั่งซ้ายมีอะไรไม่รู้อีกหนึ่งที่ มองให้ชัดเจนก่อนเส้นมันคืออะไร อ๋อ ปืนแปดสิบแปดครับ ปืนแปดสิบแปดบรรจุ เอส อี ใส่เข้าไปก่อน จากนั้น ยิง ตาย ส่วนปืนใหญ่เลยครับ วางขาตั้งก่อนนะ เรายิงใส่ตำแหน่งของศัตรูไปครับ นี่อะไรเนี่ย โอ้ ไทเกอร์ร่วมกับแพนเซอร์งั้นเหรอ ระยะในการเล็งยิงสวยมากครับ พร้อม Fire โอ้ย สนั่นสถานอ่ะ ออกคำสั่งยิงดีกว่า ให้ปืนใหญ่เราสั่งก็บอกครับ ยิงใส่ตัวยานเกาะนี้เข้าไป และเราเองก็จะบังคับตัว Thunderbolt Thunderbolt บอกว่าตูอีกแล้วเหรือนี่ <laughs> อะไรอะไรก็ตูสินะ <laughs> Thunderbolt รับจบทุกงานนะครับ Panzer สี่ คนตายหมดเหลือแค่ Tiger คันเดียวแล้ว Tiger ผมยิงก่อนหน้ามันไม่เข้าเลยครับจ้า เออ ดี Tiger เสียชีวิตไปนะครับ นี่อะไรเนี่ยข้างหน้า ข้างหน้าเอา Panzer สี่ไม่สะอาดพอเหรอ นี่มันศึกรถถังประจันบานนึกว่าสมรภูมิแห่งเคิร์ดที่โซเวียตสู้กับเยอรมันตะวันออกนะครับ <laughs> หน่วยแวร์มักหรือเปล่าอ๋อ อะไรวะครับ ปืนแปดสิบแปด Panther สองคันครับ ปืนใหญ่เตรียมพร้อมยิงได้เลยวูฟเวอรีนตามมาด้วย ปืนใหญ่ <laughs> รุนแรงเหลือทนจริงๆ ยังครับ ปืนใหญ่อัดต่อเลย Tank Destroyer มาแล้ว ยิง เสร็จปืนใหญ่ซะก่อนครับ <laughs> โหดูไฟ เนี่ยผมชอบการระเบิดแบบนี้มากนะ มันดูเท่ดี สุดท้ายเลยครับ Capture Villa ที่พักอาศัยฮิตเลอร์ช่วงหน้าร้อนตอนมาฝรั่งเศสนะ <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ฮิตเลอร์ต้องไปออสเตรีย โอ้ยปืนต่อต้านยานเกราะสองกระบอกอยู่ใกล้ๆกันแพ็คสี่สิบเอ้ยจ้า โอ้ย เอ็ม จี สี่สิบสอง ลูกหลง อุ้ย what the fuck ไปสิบแปดยิงมาหาเราครับ แต่พลาดเป้าไปนี่คือโอกาสในการแก้ตัว อื้อ ไปสิบแปดเจ๊งกระบงไปซะ รอดจากไปสิบแปดได้ถือว่าโชคดีมากแล้วนะฮะ ถ้ามันยิงไม่พลาดเนี่ยว่าดอกเดียวนั่นก็ไปเลยนะครับผม เรา เอ้ยแต่ข่าวร้ายตอนนี้มีอยู่ว่า เอ็ม สี่ เอ สาม เชอร์แมนสองคันน้ำมันหมดนะครับ สงสัยต้องมาดูดจากตัว Panther อีกแล้วมั้ง แล้วมาหมดตอนนี้ด้วยนะฮะ จะบุกต่อสักหน่อยเลยไม่ได้เลยครับ หมอท่า โอ้ มันปาระเบิดมือมาใส่เรา ภารกิจผ่านเรียบร้อยนะครับ ในตอนนี้เราสามารถเจาะแนวรบพวกเยอรมันได้ครับ ภารกิจใหม่งอกทันทีก็คือให้เรา โจมตีใส่พื้นที่เมือง แต่ตอนนี้ต้องเตรียมความพร้อมก่อนนะครับ เขาบอก when ready เมื่อเราพร้อมใช่ไหมอ่างั้นก็เราจะไปรวมพลตรงกลางก่อนนะครับ เพราะตรงกลางมีแนวยิงของปืนใหญ่คอย support อยู่ด้วย อีกอย่างตอนนี้เชอร์แมนน้ำมันหมดต้องเติมน้ำมันก่อนครับ ขอเวลาดูดน้ำมันสักเดี๋ยวหนึ่งนะ รวมพลเสร็จครับเข้า sector ต่อมาเกมก็เลยพาเข้า cutscene นะครับ เมื่อกี้เหมือนหมวดบอกว่าอะไรนะต้องต้องระวังสักอย่างหนึ่งนี่คือพื้นที่ของเยอรมันแล้วครับ เราเข้ามาแล้วสินะ มันดูเงียบเกินไปได้เปล่าเนี่ยเอ้ยทางฝั่งสิบนาฬิกามีบางอย่างเคลื่อนไหวครับ ไทเกอร์ เพื่อเยอรมันอันยิ่งใหญ่เปิดฉากยิง ไทเกอร์ยิงปืนใหญ่เล็งยิงก่อน โอ้ อัดไปแล้วยิงไม่เข้าครับ
Take it easy, Lieutenant. Uncle Randy's gonna save your ass.
จ่าบอกว่า ใจเย็นก่อนพ่อหมวดเดี๋ยวผมจะปกป้องคุณเอง เขาปาระเบิดใส่ด้านหน้าตัว Thunderbolt นะครับ ระเบิดควัน จ่าโดนยิง กลิ้งเลย ไม่น่าจะรอดไปได้นะ ร่างกายไม่ตอบสนองแล้วนะครับเกม save อัตโนมัติด้วยเวรกรรมโฮเวิร์ด
Now you too, Howard.
นายนี่มันสุดยอด จริงๆ เลย
You were a great guy, and that's all that matters, Sergeant Randy Howard.
จ่าแลนดี้โฮ เวิร์ด ถ้าผมยังมี ชีวิตอยู่ผมขอสาบานเลยว่าผมจะล้างแค้นให้และก็ขอให้นายนั้นเดินทางสู่
I live, I avenge you guys, I swear.
แดนสุขาวดี
Safe travels to those pearly gates.
อย่างปลอดภัยก็แล้วกันนะ
Now let's deal with the Boche.
อ่ะตอนนี้มาจัดการพวกเยอรมันก่อน หน่วยสอดแนม
Scouts report that the enemy's using a commander's tank
รายงานว่าพวกเยอรมันนั้น ใช้รถถังเป็นเหมือน
equipped with a powerful radio unit to call for reinforcements.
วิทยุสื่อสารเคลื่อนที่นะครับมันจะคอทัพเสริมมาได้
We blow up that mobile radio,
ถ้าเรา สามารถจัดการกับไอ้หมอนั่นได้เนี่ยมันจะไม่สามารถ
they can't communicate,
เรียกทัพเสริมมาครับ
meaning no reinforcements. The local Krauts follow their commanders.
อือฮึ ไอ้พวกเยอรมันในพื้นที่รับคำ สั่งจากผู้บัญชาการถ้า
We take out the commanders, the town's ours at a small cost in blood.
ผู้บัญชาการ ตายการเสียเลือด ก็จะ น้อยลงไป ครับ
Half of them will lay down their weapons after they see their commanders dead.
มันจะ ค่อยๆวางอาวุธถ้าผู้บัญชาการตายเราคงเศร้าให้โฮเวิร์ดได้ไม่นานนะครับเพราะตอนนี้ reinforcement จะมาในสองนาทีนะยานเกราะหน่วยหนึ่งครับตามเชอร์แมนเพื่อนๆไปแล้วก็ตัวปืนใหญ่เรานะครับเดี๋ยวหันหน้าเข้าไปทางตัวเมืองก่อนครับจัดรูปขบวนทัพ Ranger เตรียมพร้อมเดินทาง ไปแล้วโว้ย ไม่อยากจะคิดเลยว่าสงครามต่อจากนี้ไปในเมืองเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับสภาพจะเหมือนสตาลินกราดหรือเปล่า <laughs> วิลลิสตามไปด้วย อ่าปืนใหญ่เราตั้งมั่นแล้วนะครับคำสั่งคือปลดออกจากรถลากจูงก่อนแก๊งลากจูงออกมาจากพื้นที่นี้เลยแล้วก็ปืนใหญ่เนี่ยตั้งเป็นกรุ๊ปที่สองนะครับรอคำสั่งยิงต่อไปจากนั้นทหารราบที่ตกหล่นนะฮะอันนี้ก็ตามเข้าไปในเมืองครับกลุ่ม mortar ดีว่าหน่วยสองเตรียมพร้อม bombardment ในพื้นที่อัดเลยพี่แกพยายามยิงสู้ใส่เชอร์แมนอยู่นะครับ โอ้ย เชอร์แมนถังระเบิด เชอร์แมนช็อกตายไปแล้วนะครับระเบิดตายเลยเชอร์แมนไม่นะ ปืนใหญ่ bombardment ยกเลิกก่อนครับยิงแค่นี้ก็พอแล้วต่อไปพวกเราฮะเชอร์แมนเดี๋ยวตั้งปริมณฑลก่อนดีกว่าก็คือให้วูล์ฟเวอรีนสองคันเนี่ยจัดแนวขวาเอาไว้ด้านหน้าส่วนเชอร์แมนเรานะครับเดี๋ยวจัดแนวป้องกันทางฝั่งซ้ายและก็อีกสองคันที่ว่างงานเนี่ยตรงกลางเลยครับทหารราบไปไหนบ้างล่ะก็จะไปตรงกลางครับผม เอ้ยนี่อะไรเนี่ย เจออีกแล้วเหรอปืนใหญ่ bombardment ครับจุดนี้เอาเลย ยิงช่วยเพื่อนหน่อย ได้ไหม มันช็อกเลยครับ คำสั่งต่อไปคือตรงนี้ ยิงดักมาต่อ <laughs> อันนี้ใช่ป่ะรถ radio station มันอะ และมี Tiger มาเสริมด้วยครับ เย้
Radio station's down. The bastards in town won't be getting any reinforcements now.
<laughs> เสียง หมด ตอนนี้เรากำจัดวิทยุมันเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ มันเรียกทัพเสริมมาไม่ได้ นี่คือข่าวดีมากๆ bombardment พอก่อนครับ ต้องขอยกเลิกไม่งั้นเดี๋ยวเป็นกระสุนฟรีนะฮะ เอาละต่อไปข้างหลังมีอะไรตกหล่นหรือเปล่าเนี่ย มีเป็นร้อยห้า ร้อยห้าเดินหน้าไปหน่อยครับ ทหารไปตั้งขอบเขตปริมณฑลก่อน go go go
We're getting our tails out of here.
ทหารราบ โอ้ shit
Give us the word, and we'll spread freedom like wildfire.
เราเสีย เราเสียหนึ่งคันไปครับ เอ็ม ซี เอ สาม เจอ Tiger ยิงนะ Tiger มันมานี่แล้วอะ Engine on fire เครื่องยนต์พี่แกไฟไหม้ครับ อุ้ย ได้หรือเปล่า แจ๋ว โห มันเองก็สังหารพลขับของเราไปบางคนเหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังขับเคลื่อนต่อได้ แนวซ้ายยังมีบางอย่างไม่ชอบมาพากลอยู่นะฮะ จุดนี้ เราสามารถให้ปืนใหญ่ bombardment มาก่อนครับ
Awaiting further instructions.
อะไรวะเนี่ย ยังไม่ทันสั่งยิงเลยครับ
Orders, sir.
ระเบิดก่อนแล้ว ผมจะให้เชอร์แมนร้อยห้ามาแทนที่กับซิปโป้ เออ ให้มันได้แบบนี้สิวะ พอก่อนครับ bombardment
Ready and waiting.
สร้างผลงานได้ดีมากๆเลย แล้วก็ต่อไปครับ เราไม่ได้ไปแค่แนวขวา เอ้ย แนวซ้ายแนวเดียว ไปแนวขวาบ้างนะครับ พอหันมุมกล้องปุ๊บนี่คำพูดเปลี่ยนเลยทันที อาจจะดูเออเออหน่อย ขยับมุมกล้องไม่ทันแล้ว ขยับสองแนวครับ อ่ะ ส่งทหารราบบางส่วนนั้น
We've been briefed and debriefed.
ไปสู้แนว ซ้ายด้วยดีกว่านะฮะ
Time to let us loose, Cap.
เจอบางอย่างครับ แพนเซอร์สี่มา บูเบอรีนเปิดฉากยิงได้
We showed 'em who's boss.
มันยิงใส่เราไม่ทันนะครับ เราโคตรโชคดีเลย ตั้งแนวรบต่อไป ข้างหน้ามีอะไรเนี่ย โอ้โห เป็นฐานทัพเลยครับ แบบนี้ bombardment เตรียมพร้อมนะ
My butt is covered with grass from all the sitting around doing nothing, sir.
หนึ่ง หลัง สองหลัง และนี่ อีกหนึ่งหลังครับ
Standing by for your orders.
แพนเทอร์นี่วา ตายโหงละ เชอร์แมนถอยมาก่อนครับ เราคงสู้มันไม่ไหวอ่ะ เว้นแต่ว่าเราจะเสี่ยงดวงสู้เองผู้บัญชาการตายพลขับตาย ปืนไฟยังกี้ แสดงแสนยานุภาพเอ้ย ปืนหลักยิงก่อนหน้าไม่เข้าเลย <laughs> ปืนไฟแทน ชนะโว้ย โอ้ยเป็นเธอน่ากลัวจัดเลยอ่ะต่อไปครับปัญหาราบในบ้านเหรอ ออกมา บ้านไฟไหม้แล้วโว้ย <laughs> แนวขวา bombardment พอก่อนนะครับแค่นี้บ้านกันเละแล้ว
Just give the word.
ส่ง Ranger กับทหารราบเข้าไปในพื้นที่ go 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 ต้องอย่าลืมนะครับ ถ้าเราไม่อยากยืดเยื้อ เราจะต้องควานหาตัวผู้บัญชาการให้เจอ และก็จบปัญหานั้นซิงซะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรไปสิบแปดยิงสวนกลับมาครับไปสิบแปดนั่นไง หน้าโบสถ์โอ้โห กระบอกเมื่อเลิกเลย ล็อกใครอยู่ไม่ทราบได้ครับ อัดทิ้งเลย <laughs> แล้วก็เหมือนว่าจะมีทหารราบเนี่ยคอยอารักขามันอยู่รอบๆด้วยเองงั้นแบบนี้ มีเครื่องหมายจุดอีกต่างหากนะครับ <laughs> งั้นปืน ใหญ่ เอ็มหนึ่ง
Are we there yet?
ปฏิบัติหน้าที่ยิงปืนใหญ่ใส่มันให้เละเป็นโจ๊กไปเลย จะบอกว่านั่นคือระลอกการยิงสุดท้ายแล้วนะครับกระสุนปืนใหญ่เราหมด ไปแล้วภารกิจเราผ่านครับนี่
That was the last Kraut commander. They're surrendering.
ผู้บัญชาการเยอรมันตาย แล้วนะครับ
Victory at last.
มันยอมแพ้แล้ว
Why so sad, Lieutenant?
วันนี้เราชนะ แล้ว ทำไมคุณดูเศร้าจังเลยอ่ะผู้หมวดให้ตายสิเกิดอะไรขึ้น
We've won, damn it!
The Kraut commander von Salz escaped.
ผู้ บัญชาการเยอรมันวอนซอลมันหนีออกไปได้
He's killed many good men from my battalion.
มันฆ่าคนดีของผม
Captain, sir.
ครับกัปตัน
Lieutenant?
งั้นผู้หมวดอะไรเนี่ย ผู้กอง สงสัยเกิดอะไรขึ้นนะครับผมขอพาทหารราบกับรถถังไม่กี่คันออก
Permission to take a few tanks and a couple of infantry squads.
ไปตามล่าคิงไทเกอร์หน่อยคิดว่าคงยัง
The Oberst can't have gone far in his King Tiger.
ไปได้ไม่ไกลครับ
Ah, Lieutenant,
โอ้ หมวดไปแบบไม่มี recon คอยสอดแนมเนี่ย
going after him with no recon?
นะ
You might as well be a Japanese kamikaze pilot.
มันก็ไม่ต่างอะไรจากนักบิน ญี่ปุ่นที่พยายาม ทำกามิกาเซ่เลย
You will absolutely be ambushed.
คุณอาจเจอ ซุ่มโจมตี
So you want my permission to go and get yourself killed?
คุณอาจตายได้
Do you understand that, son?
เข้าใจ ไหม
Yes, sir. I understand, sir.
รับทราบครับผมเข้าใจแล้ว
Okay, but you're only allowed to take volunteers.
โอเคแต่ถ้าคุณต้องการจะไปนักแล้วก็ เอาไปเพียงแค่
Reckless guys like you who have a score to settle with Von Saltz.
อาสาสมัครเท่านั้นนะ
Now that we've won this battle, it would be a damn shame to let someone else have the credit for taking out that Von Saltz guy.
ใน ตอนนี้เราชนะสงครามนี้ แล้ว ก็ คงเสียดายเหมือนกัน แหละถ้า คนอื่นมาตัดหน้าชิง เครดิตวอนซอไป
Try to come back alive. I'd very much like to have a glass of wine with a new American tank ace tonight.
พยายามกลับ มาเป็นๆเพราะ คืนนี้เราจะมา กินไวน์กันครับ
I'll try to, sir.
ผมจะพยายามครับ
Thank you.
ขอบคุณมาก โอ้โห ไปไล่วอนซอคิงไทเกอร์ เข้า cutscene มาครับ
There are fresh tracks from a heavy tank along this road.
ตีนขาบยังใหม่อยู่เลยอ่ะเป็นของ Heavy Tank
The Oberst must be nearby.
มันคงอยู่ไม่ไกลจากเส้นทางนี้ สะกดรอยตามมาครับ เจอแมนสองคันเองเหรอเนี่ย มามาน้อยจริงๆด้วยนะครับ อาสาสมัครเท่านั้น
What the?
What the
Tiger! Take cover!
Tiger หาที่กำบังก่อน ทุกคนลงไป อ้อ
Can't take it head on. To the low ground, everyone, now!
เราสู้อย่าง จงคือไม่ไหวอ่ะ หาที่ต่ำอยู่ <laughs> เชอร์แมนพังเลยครับ มาตายชัดๆเลยนะ แล้วไงต่อทีนี้
The enemy's gotten too close.
ศัตรู
Backward!
อยู่หลังเราใกล้มากๆ อันนี้ผู้การเข้าไหวตัวทันแล้วคุณผู้ชมฮะ เรามี Ranger กับ Marine มาด้วยใช่ปะข้างบนทหารราบมา
Sir, standing by for your orders.
ไปกำจัดทิ้งก่อนเลยครับ go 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 เกม save มาให้
I recognize this Sherman.
ผมจำ เชอร์แมนนี่ได้
Its commander must have a personal grudge against me.
commander มันมีปัญหา ส่วนตัวอะไรกับผมหรือ เปล่านะฮะ
Why?
ทำไมกัน ล่ะ
It's luck.
แต่วันนี้
Today his death will resolve this conflict.
ความตาย จะเป็นตัวคลี่คลายปัญหาทั้งหมดทั้งมวล ใช่ ไม่เราก็เขา เหรอวะ
Move, move, move! Where's Thompson? Affirmative.
คือถ้าเป็นในเกม Call of Duty นี่คงจะล่ากันมันมากๆ ตั้งแต่ตัวนอกเมืองกลางเมืองแล้วก็ชานเมืองนะครับใช่ไหม แต่นี่เลือดต้องล้างด้วยเลือดก่อนนะครับ ขึ้นไปคงไม่ปลอดภัยมี Tank Hunter คอยคุ้มกันอยู่ งั้นแบบ นี้ Ranger Marine ครับปีกขวาประจำที่ส่วน
We plan explosives.
เอ็ม สิบ Wolverine ครับ เราจะให้ยิงกระสุน เอส อี ใส่ไปในจุดของศัตรูนะฮะ ซึ่งเหมือนมี เอ็ม จี สี่สิบสอง อยู่กระบอกหนึ่งครับ เห็นเป้าหมายชัดเจนมากๆ เอาละแก๊งทหารราบเรานะครับ ใครมีระเบิดควันบ้าง เอ่อปากบดันไปก่อนดีกว่า เป็นการคุ้มกันการวิ่งเข้าไปข้างหน้านะฮะ เอ็ม สิบ เรานะครับศัตรูคงอยู่ยุเยี้ย เอ็ม จี สี่สิบสอง โอ้โห เอ็ม สิบ อุปรีเราถึงแก่กรรมแล้วนะครับตอนนี้ไฟไหม้ท่วมเลยพลขับหนีไม่ทันครับไฟคลอกตายแต่คนอื่นหนีทันหมดนะโอ้โห Ranger Marine ไปชิดตัวหมู่บ้านก่อนครับกำแพงโกไปเลย ปืนร้ายกาจมากปืนไปสิบแปดนะครับโอ้ยยิงสาใส่ควันเข้ามานะครับถ้าไม่มีควันนี่ Marine ตายไปแล้วนั่นน่ะ เอ็ม จี สี่สิบสอง ก็ยังคงมีชีวิตอยู่ต่อนะครับอะไรนะถอยก่อนไอ้พวกอเมริกาเหมือนจะมีบ้องระเบิดอะไรบางอย่างครับ เขาบอกให้ถอยไปที่หน้าฟาร์ม ใช้โอกาสนี้ที่มันกำลังมอง Ranger เข้าหามาเลยดีกว่านะครับนั่นไงผู้การมันบอกว่าไอ้พวกอเมริกาเริ่มจนมุมแล้วเดินหน้าเต็มตัว อย่าได้กลัวข้าศึก โอ้โห มันยิงฉลับออกไปครับไม่ไม่ได้เข้าตัวถังเรานะ <laughs> ยังยังโชคดีในบ้านมีคนด้วย ภารกิจผ่านครับเราสามารถกำจัดทหารของวอนเซลตายหมดแล้วเหลือแค่ตัววอนซองเดียวเลยครับหนึ่งหนึ่งมา ฟิลลี่ชัดๆจากอย่างนี้แต่เปลี่ยนจากในทุ่งเป็นเมืองแทนครับเครื่องยนต์เสียหายหนักจนไม่สามารถขยับเขยื้อนต่อได้แล้วไทเกอร์แต่ป้อมยังหมุนได้ต่อ เสือยังมีเขี้ยวเล็บครับ พลปืนตายพลโหลดตายครับ บรรจุ ยิง ภารกิจผ่านครับเรากำจัดคนนี้ไทเกอร์คิงไทเกอร์ของวอนเซลได้ โอ้โหคือดุเดือดมากๆระทึกสุดๆครับมันทำให้นึกถึงหนังเรื่องฟิลลิ่งจริงนะฉากเนี้ย <laughs> มันนึกถึงเป็นอื่นไปไม่ได้เลยครับเล้งนี่ก็เข้า cutscene มาก็เหมือนจะมาเคลียร์พื้นที่ เมื่อกี้ เอ็ม สิบ บูบลีนใช่ไหมอันนี้มันพังไปแล้วไม่ใช่เหรอ ควรจะเป็นวิญญาณหรือเปล่าเราเห็นภาพหลอนนะครับทำสงครามมากไปหมวดเขายังครับเดินออกมาจากตัว อี ซี เอ็ก มาหาตัว
So that's what you look like.
วอนซอลที่นอนอยู่
I thought you'd be older.
อืม คุณนี่เองสินะนึกว่าจะแก่กว่านี้ซะ
The war is over for you, von Saltz.
อีก สงครามสำหรับคุณน่ะมัน จบไปแล้ว
You're not killing any more of my guys.
คุณไม่สามารถพรากชีวิตใครได้อีกต่อไป
What now?
แล้วตอนนี้เอาไงต่อคุณจะยิงผมใช่ไหม
You going to shoot me?
อืมเอาไง
No, you're not S S.
ไม่อ่ะคุณไม่ใช่หน่วย เอสเอส
You'll get medical attention.
ผมจะรักษาพยาบาลคุณ
You're now among the defeated.
ตอนนี้คุณได้พ่ายแพ้ไปแล้วชะตากรรม ที่เลวร้ายกว่าความตาย
Fate worse than death for people like you.
รอคน แบบคุณอยู่นั่นน่ะ ก็เพียงพอแล้ว
That should be it. Medics,
โอ้แพทย์สนามทางนี้
over here. Patch up this kraut.
ช่วยเยอรมันนี่หน่อย โอ้โหต้องชื่นชมหมวดเลยครับว่าหมวดไม่เคยปล่อยให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลเลยนะฮะไม่ว่าจะมีบางครั้งที่อาจจะหลุดไปบ้างแต่ก็กลับมาเป็นปกติได้เหมือนเดิมไม่เหมือนจ่าถ้าเป็นจ่าผมว่าฉากนี้นี่จ่ายิงทิ้งแล้วมั้งฮะ <laughs> ไม่น่าจะรอดไปได้เอาละครับนี่คือในเรื่องของอเมริกาเนี่ยบอกเลยว่าส่วนตัวผมนี่ประทับใจมากๆนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ตัวละครแล้วก็สเกลสงครามที่ไล่ระดับนะครับจากเล็กไปใหญ่นะฮะไม่ใช่ว่าอัดมาใหญ่เต็มที่ใส่มันหนักมาก็ตั้งรับไม่ถูกอะไรแบบเนี้ยชอบในความเป็นแบบนี้ของเกม Men of War สอง มากนะครับผมโอ้โห อะไรวะเนี่ย นี่เราเล่นเกมอะไรอยู่ วางแผนการรบหรือว่า story campaign ของเกม Call of Duty ล่ะครับ โอเคคุณผู้ชม คุณผู้ชมมีความเห็นอย่างไรบ้าง แสดงความเห็นมาให้อ่านหน่อยแล้วกันนะครับ อยากอ่านอยากรู้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยคิดอย่างไรกับในเรื่องของฝ่ายอเมริกานะครับผม เอาละครับ ก็ได้ชอบในเกมนี้ยังไงฝากกดไลค์ subscribe ให้หน่อยก็จะขอบคุณอย่างสูงนะเดี๋ยวสงครามครั้งต่อไปจะเป็นอะไรบ้าง ก็รอดูแล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวไปพักก่อนดีกว่า หก mission กับเนื้อเรื่องของอเมริกา คงใช้คำอื่นไปไม่ได้นอกจากคำว่าประทับใจคำนี้ดีที่สุดแล้ว เอาละคุณผู้ชมครับ ขอบคุณที่ติดตามเกมนี้ ขอบคุณที่รับชม เจอกันใหม่สงครามคราวหน้า บ๊ายบายครับ